สวัสดีครับ อาจารย์ Tadej Boonsiriyotin นะครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่กับกิจกรรมที่สิบนะครับ ก็คือวาดรูปพีระมิด ซึ่งการวาดรูปพีระมิดนะครับ ก็จะเป็นรูปนี้นะครับ โดยพระเอกของเราในการทำรอบนี้นะก็คือการวนลูปนะครับ ซึ่งการทำวนลูปเนี่ยเรามาศึกษากันก่อนนะครับ ไอ้เจ้าตัว for next นะครับ วนลูปเนี่ยอาจารย์ก็ได้ไปเอาของ document ของ Microsoft นะครับ มาสอนเราก็คือตัว syntax มันเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือ for ตามด้วย counter นะครับ แล้วก็ตามด้วย data type อ่าแล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายเท่ากับนะครับ แล้วก็ start to end นะครับอ่าเรา start เท่าไหร่ แล้วก็จบที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็มี step by step อ่าจะให้เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งหรือว่าเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ศูนย์จุดห้า อะไรเงี้ย ก็โอเคได้อ่าแล้วหลังจากนั้น statement ครับ เราก็เขียนคำสั่งลงไปข้างในเลยครับ แล้วก็จะมีคำสั่งอีกตัวนะครับ ก็คือคำสั่ง continue for นะครับ หมายถึงถ้าสมมติมี for นะครับ ซ้อนกัน สองสาม ตัวนะครับ มันก็มันจะกระโดดมายังตัวถัดไปนะครับ แล้วก็ถ้าเราเขียน statement อีกแล้วตามด้วยคำสั่ง exit for ความหมายมันก็คือเราจะกระโดดนะครับออกจาก for loop ใด ๆ ไปเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะมี next นะครับ แล้วก็ตามด้วย counter ของตัวนั้นๆนะครับ syntax ของมันก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราเลื่อนมาดูข้างล่างครับ เรามาดู sample ครับ sample ของทางของทาง Microsoft ที่เขาสอนนะครับเขาจะสอนว่าเจ้าตัว for นะครับ ตามด้วย index ก็คือตัวแปรนะครับ variable เจ้าตัวแปรตัวนี้นะครับเป็น type ของ integer นะครับ มีค่าเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ครับ มีค่าเท่ากับหนึ่งถึงห้านะครับ แล้วจากนั้นเขา statement ของเขานะครับเขาใช้คำสั่ง debug dot write นะครับ index to string นะครับ นั่นหมายความว่าดู index ตัวนี้นะครับ มันคือตัวเดียวกันนะครับ แสดงว่าเจ้าตัว index ตัวนี้มันมีค่าตั้งแต่หนึ่งถึงห้าถูกไหมครับ ความหมายของมันเนี่ย เมื่อ debug print ออกมาแล้วนะครับ debug write นะครับก็ผลลัพธ์ก็จะได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มาแบบนี้นะครับ เรามาดูซิว่ามันจริงหรือเปล่า copy นะครับ แล้วก็ไป paste ในโปรเจกต์นะครับเจ้าตัวโปรเจกต์นะครับ ก่อนที่จะรันได้เนี่ย ก็อาจารย์เอา button มาสักหนึ่งตัวแล้วกันครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ paste ลงไปเลยหลังจาก paste ลงไปนะครับ เรามาดูที่ว่า Microsoft สอนถูกหรือเปล่า ก็กด start ครับ กด button หนึ่งครั้งครับ หลังจากกด button แล้วนะครับเจ้าตัวช่องนี้นะครับ ก็จะขึ้นเลขนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มาเห็นไหมครับแสดงว่ามันขึ้นถูกต้องนะครับ หนึ่งถึงห้า หลังจากนั้นนะครับ เราลองมาเปลี่ยนดูสิ ถ้าเป็น หนึ่งถึงเก้าล่ะ ถ้าเป็น หนึ่งถึงเก้าล่ะ มันจะแสดงผลลัพธ์ยังไงครับ ก็น่าจะเดาออกนะครับ ก็คือขึ้น หนึ่ง ถึงเลข เก้า นี่เอง แสดงว่าไอ้เจ้าตัว index นะครับ มันก็หมุนวนนะครับ หมุนวนจากเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เทคนิคอีกตัวหนึ่งนะครับ ในการ debug คำสั่งนะครับ อัน อันนี้ก็จะเป็นองค์ความรู้ของ debug ด้วยนะครับ ให้เรากด สีแดงครับ หน้าเลข หน้าเลขสามนะครับ ตรงบรรทัดเนี้ย เมื่อไหร่ก็ตามที่คอมพิวเตอร์นะครับ คำนวณมาถึงบรรทัดที่เป็นสีแดงๆนะครับ บรรทัดที่เป็น debug มันก็จะหยุดให้เรา หยุดให้เราส่องนะครับ ว่าตอนนี้ทุกอย่างเนี่ย มี มีเงื่อนไข มีตัวแปรนะครับ เป็นอะไรบ้าง ซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ย แกะโค้ดได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเคนะครับ อาจารย์กดตรง button หนึ่งอีกครั้งครับ เห็นไหมครับ มันจะมีแถบสีเหลืองนะครับ ขึ้นมา หลังจากนั้นเราเอาเมาส์ไปชี้ครับ ตอนนี้ index เป็นศูนย์นะครับ index เป็นศูนย์ เมื่อผ่านบรรทัดนี้ไปนะครับ เจ้าตัว index เนี่ย มันก็จะกลายเป็นหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันเริ่มต้นที่หนึ่ง หลังจากนั้นกด เอฟ สิบ หนึ่งครั้งครับ นะครับ อ่า index เห็นไหมครับ มันกลายเป็นหนึ่งจริงๆด้วย เพราะว่าเขาเริ่มต้นที่หนึ่งนะครับ หลังจากนั้น index ตัวนี้นะครับ ต่อเอาพีครับ index เท่ากับหนึ่งนะครับ แล้วก็มันจะ and นะ ตามหลังด้วยเครื่องหมายอะไรครับ เครื่องหมายช่องว่างหนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับ โดยที่เขามาเขียนอยู่ในช่องนี้นะครับ กดอีกครั้งครับ เห็นไหมครับ เลขหนึ่งขึ้นแล้วนะครับ หลังจากนั้นเมื่อมันเจอ next นะครับ next ตรงนี้ counter ของมันก็จะเป็น index นะครับ เพราะมันมี counter เดียว อ่า มันก็กด เอฟ สิบ อีกหนึ่งครั้งครับ มันก็จะกระโดดกลับไปทำบรรทัดข้างบนใหม่อีกรอบนึงนะครับ เพราะว่าเงื่อนไขของมันเนี่ย เจ้าตัว index เนี่ยมันจะหลุดจาก loop ตรงนี้นะนะครับ ก็ต่อเมื่อมันเป็นเลข เก้า นะครับ ก็ต่อไปครับ index มันก็จะกลายเป็นสอง ถูกไหมครับ อ่า ก็กด เอฟ สิบ หนึ่งครั้งครับ กดอีกครั้งหนึ่ง เจ้าตัว index ก็จะกลายเป็นสามนะครับ เห็นไหมฮะ ช่องนี้ก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อาจารย์กด เอฟ สิบ ไปเรื่อยๆเลยนะครับ หลังจากนั้นเมื่อกดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มันก็ขึ้นตามคำสั่งของของที่เรากำหนดไว้นะครับ จริงๆก็คือ อ่า มันจะหมุน for ตั้งแต่ หนึ่งถึงเก้า นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของ อ่า การ debug นะครับ แล้วก็ คำสั่งพระเอกของเราคือคำสั่ง for ในรอบนี้นะครับ